นี่คือพรรคการเมืองที่เอาการพนัน อยากจะผลักคนไทยให้เป็นผีพนันเพื่อไทยภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติ ประชาธิปัตย์กล้าธรรมชาติไทยพัฒนา พรรคชาติพัฒนา ให้มีการ แก้กฎหมายให้การพนันออนไลน์ถูกต้องตามกฎหมายในลำดับ ข้างหน้า นี่คือพรรคการเมืองที่เอาการพนัน อยากจะผลักคนไทยให้เป็นผีพนันเพื่อไทยภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติ ประชาธิปัตย์กล้าธรรมชาติไทยพัฒนา พรรคชาติพัฒนา หลักๆก็ตามที่ผมไล่ชื่อมานี่แหละครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือในวันที่ 9 เมษายน หลังการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็อาจจะมีการหารือในเรื่องอื่นบ้างเล็กสักน้อย เพราะวันพุธ เป็นวันที่จะต้องพิจารณากฎหมาย ก็จะมีการนำเรื่อง การจัดตั้งบ่อนการพนันบ่อนคาสิโนให้ถูกต้องตามกฎหมายโดยตั้งชื่อหลอกประชาชนว่าพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรซึ่งประชาชนก็บอกว่าไอ้นี่มันไม่ใช่สถานบันเทิงครบวงจรแต่มันเป็นสถานบรรลัยครบวงจร เอาขึ้นมาพิจารณา เขาก็จะพิจารณากันไล่มาตราไป นี่คือการแตกหัก พรรคการเมืองที่ประกาศตัวอย่างชัดเจนว่าไม่เอากับการจัดตั้งบ่อนการพนัน ให้ถูกต้องตามกฎหมายเพราะมันเป็นการมอมเมา ประชาชน พรรค พลังประชารัฐก็ประกาศ เสียงดังก่อนเพื่อนทั้งหัวหน้าพรรคพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ทั้งรองหัวหน้าพรรค สส ชัยมงคลชัยรบ ประกาศเสียงดัง ว่าไม่เอา ถ้าไม่สามารถจะชนะในสภาได้เพราะ รัฐบาลมีเสียงข้างมากก็ลากไป ก็จะลงมา ต่อสู้ กับกฎหมายฉบับนี้บนถนนพูดง่ายๆก็คือพลังประชารัฐ จะออกมาเดินขบวน ต่อต้านเรื่องนี้กับพี่น้องประชาชน ส่วนพรรคประชาชนก็ประกาศว่าไม่เอาการพนันแต่ยังไม่มีท่าทีว่าจะออกมาร่วมกับประชาชนในการต่อต้าน การจัดตั้งบ่อนคาสิโนถูกต้องตามกฎหมาย เดินขบวนกับประชาชน เหมือนที่พรรคพลังประชารัฐ ได้ประกาศไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่จะต้องรู้กันก็คือว่า เรื่องนี้ ถ้าหากว่าผ่านสภาผู้แทนราษฎร ผ่านวุฒิสภา ประเทศก็หายนะนะครับ ประเทศหายนะหมายความว่า ประเทศไทย จะกลายเป็นประเทศที่ถูกปกครอง ด้วย เครือข่ายอาชญากรรมระดับโลก วันนี้จีนเทา รัสเซียเทา อินเดียเทา กระดีกระดากัน เพราะรู้ว่า หากกฎหมายฉบับนี้ผ่าน และมีการนำมาใช้ในประเทศไทย ประเทศไทยจะกลายเป็นดินแดนสวรรค์ เป็นแดนสวรรค์ ของเหล่าอาชญากรทั่วโลก ใครที่ค้ายาเสพติดที่โคลัมเบีย ไม่ต้องเอาเงินไปฝากที่หมู่เกาะเคแมนหรือบริติชเวอร์จินที่ต้องเสียค่ารับฝากและอาจจะถูกยึด ได้ตลอดเวลา ก็จะเอาเงิน ที่ได้จากการค้ายาเสพติดจากโคลัมเบียจากโบลิเวียจากเม็กซิโก ข้ามฝั่งเอามาฟอก ในบ่อนการพนันที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย เครือข่ายยาเสพติดยากูซ่าจากญี่ปุ่น ก็จะเข้ามาลงหลักปักฐาน และนำเงินจากการประกอบอาชญากรรมของแก๊งยากูซ่ามาฟอก ให้เป็นเงินที่ถูกกฎหมายในบ่อนการพนันที่ตั้งขึ้นในประเทศไทย เครือข่ายมาเฟียยุโรป พวกค้ามนุษย์ พวก บังคับเด็กหญิงชาวยุโรปไปขายบริการให้กับ คนที่มีเงินในตะวันออกกลาง ก็จะเอาเงินที่ได้จากการค้ามนุษย์ บังคับค้าประเวณีทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย เอามาฟอก ผ่านบ่อนการพนันที่ตั้งขึ้นในประเทศไทย เป็นเงินที่ถูกต้อง คนเหล่านี้จะเคลื่อนเข้ามาในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น แก๊งมาเฟียรัสเซียแก๊งมาเฟียยุโรปแก๊งมาเฟียเติร์ก แก๊งมาเฟีย พวกแอฟริกาเหนือ แก๊ง มาเฟียในแอฟริกาไม่ว่าจะเป็นไนจีเรีย หรือแม้กระทั่ง แถบอเมริกากลางอย่างคองโกหรือแอฟริกาใต้เนี่ยเขาก็จะแห่กันมา ลงหลักปักฐาน สร้างสำนักงาน ติดต่อกันในประเทศไทย ประเทศไทยจะเป็นแดนสวรรค์ของยากูซ่า เป็นแดนสวรรค์ของผู้ค้ายาเสพติด ทั้งจากโคลัมเบียโบลิเวียเม็กซิโกเอลซัลวาดอร์หรือแม้กระทั่งปานามา ก็จะแห่กันมาที่นี่ครับ เราจะเป็นเมืองที่ต้อนรับเหล่าอาชญากรทั้งหลาย นี่เราจะได้ประการที่หนึ่งเลย อาชญากรทั่วโลก หลังประกอบอาชญากรรมเสร็จ ได้เงินมาแล้ว ทุกคนจะพุ่งเป้า ที่จะเดินทางมาใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในประเทศไทย ก่อกรรมทำเข็ญกับคนในชาติของตนเอง ค้ายาเสพติด อาชญากรรมค้ามนุษย์ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีทำเสร็จแล้วได้เงินก็มาประเทศไทย แก๊งจีนเทา ซึ่งมีวันนี้ ซึ่งมีจำนวนในวันนี้ น่าจะมากถึง เกือบ70 ล้านคนในเครือข่ายจีนเทาทั้งหมดและมีตัวเป้งอยู่ประมาณสัก10 ล้านเนี่ย เมืองไทยก็จะเป็นแดนสวรรค์ของจีนเทา ต่อไปไม่ต้องขนเงินข้ามไปที่เมวดี ไม่ต้องไปฟอกในบ่อนชเวโกโกเคเคปาร์คหรือเมืองพญาตองซู ไม่ครับไม่ต้องขนไปฟอกที่นั่น ไม่ต้องขนเงิน ที่บรรทุกเรือมา เอาใส่รถ วิ่งไปที่ชายแดนอำเภออรัญญประเทศอีกแล้ว เงินขนมา ทางเครื่องบิน ลงเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ใส่กระเป๋าออกช่องทางพิเศษเงินมาตามเรือ ขึ้นบก ไปที่ไหนครับก็ไปที่บ่อน ใครอยู่ใกล้ชลบุรีก็ไปที่บ่อนชลบุรีก็ฟอกกันที่นั่น ใครที่อยากเข้ามา เห็นเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงเทพมหานครก็มาฟอกที่ท่าเรือคลองเตย หรือพวก ว้าแดงที่ค้ายาบ้า มีรายได้จากการค้ายาบ้าปีหนึ่งเป็นแสนแสนล้านก็เอามาฟอกที่บ่อนการพนันที่จังหวัดเชียงใหม่ ส่วน คนที่มาทางเรือยอชต์ ก็จะมุ่งหน้าไปที่ภูเก็ต ก็จะฟอกกันที่ภูเก็ต จะขนเงินดำ จากการค้ายาจะขนเงินดำจากการค้ามนุษย์จะขนเงินดำจากการ ประกอบอาชญากรรมทางเทคโนโลยี คอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ขนมาครับใส่กระเป๋า มาขึ้นเรือแล้วก็เอาไปเล่นในบ่อนเอาไปฟอกในบ่อนออกมา เป็นเงินที่ถูกกฎหมาย นี่เราได้แน่ๆครับ เราจะได้อาชญากรรมจากทั่วโลกมาอยู่ในประเทศไทย ก็ต้องตั้งคำถามนะครับว่าประชาชนคนไทยเนี่ย พร้อม ที่จะเปิดประเทศ เป็น Thailand Land of Smile เป็นสยามเมืองยิ้มไทยแลนด์ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม รอต้อนรับ อาชญากรรม อาชญากร เครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติทั้งหลายจะมาที่นี่ ขนาดวันนี้เรายังไม่มีบ่อนการพนันที่ถูกกฎหมายมีแต่บ่อนใต้ดินแต่มีการเล่นบ่อนออนไลน์กัน เลอะกันไปหมดเยอะกันไปหมดตอนนี้ มาเฟียอินเดียเทาก็ยึดพัทยาครึ่งหนึ่ง จีนเทาก็ยึดพัทยาครึ่งหนึ่งรัสเซียยึด ภูเก็ต ป่าตอง เกาะพะงันเกาะสมุย จีนเทา ยึดห้วยขวาง ยึดดินแดงยึดประชาอุทิศยึดประชาราษฎร์บำเพ็ญเดี๋ยวนี้ข้ามฝั่งมายึดถึงซอยนวลจันทร์แล้ว ไอ้พวกที่มันกำลังหลงละเมอกับนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย ไม่แหกตาดูหรือ ว่าไชน่าทาวน์ที่อยู่เยาวราชน่ะมีคนไทยเชื้อสายจีนนะจึงเรียกว่าไชน่าทาวน์พูดไทยกันบัตรประจำตัวประชาชนคนไทย แต่คุณไปดูสิครับ รัชดาภิเษก จาก ฝั่ง ตรงข้ามเซ็นทรัล ทั้งหมด มีแต่ร้านอาหารจีนเข้าไปในซอย